สบายดีเป็นพี่น้อง สบายดีสู่คุสู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องครูอัมอีกแล้วพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคย ยามสวยๆ พี่น้องเอ้ย อยู่ท่งไฮ่ท่งนา บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง หากบหาเขียดบ่หรือจั่งใดเนาะ <laughs> มาลุ้นมาชมกันพี่น้องเอ้ย
ใส่ชุดแดงเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
จ้า มาหาแม่มีพี่น้อง จักเพิ่นเฮ็ดอีสังอุกลุกมุกไหมอยู่
เฮ็ดแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
กับเตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเตา เตาอันหนึ่งก็ยังบ่พอ จนได้สองอันพี่น้องเอ้ย งามงามเบิ่งในเตาเพิ่นก็ได้
แม่นพี่น้อง อันนี้เตาอันหนึ่ง มันยังมันบ่พอดัง
เฮ็ดเอง บ่ได้มีผู้พาเฮ็ด ใส่เลื่อยก็เลื่อยอันตัดมือเลยเนาะ อันนี้นะเนาะ แม่มีคนขยันพี่น้องเอ้ย คนดุคนหมั่น ป๊าด ตัวงามอีหลีเนาะอันนี้นะ โอ้ งามบ่มีทิฐิ บ่มีกระบุกกระบำ คักคักคัก แม่น บ่เฮ็ดก็บ่ได้ดังอีหลี เพราะว่าดังฟืนนี่ก็บ่ได้เนาะบ้านเฮา เพราะว่ามันบ่มีฟืน
บ่ดังฟืนกะ เดี๋ยวเฮาอยากปิ้งอยากจี่ก็ยาก
แม่น มันบ่มีฟืนแบบน้อยๆ แหนงมันหั้นนะ
เนาะ ดังฟืนน่ะมันเปลืองกว่าดัง
แม่นแล้วจ้า
ดังฟืนมันดันเปลืองกว่าดังถ่าน
เปลืองกว่าดังถ่านอีหลี
ดังคือฟืนก็คือพี่น้องเฮ็ดให้เนาะ ดังแล้วก็เอาไปใส่แล้วก็ไม้ลุกวับวับวับแล้วก็เบิด
เฮ้ย บ่ได้ใส่เฮาเสื้อแขนยาว
ดอกพี่น้อง บ่ได้ย่านดำ เพราะว่าหยังเขาใส่เสื้อแขนยาวแล้วย่านยางติ้วถือ
ฟืนไม้ติ้ว
ฟืนไม้ติ้ว
ไม้อีสังอันนี้คือว่าหลายชนิดแท้อันนี้
ผสม โอ้ ไม้ตุ้มกา ไม้เสือ แล้วแต่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาฟืนบ่หลาย ไม้หยังเฮาก็เอา
ไม้เสือก ไม้เหมือด ไม้ตุ้มกาก็มี
เฮ็ดถ่านน่ะได้เบิดทุกอย่าง ไม้
จั่งแม่น เพิ่นดุเพิ่นหมั่นพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวันเพิ่นหมกมุ่นกับอันเตานี่แหละ 3 มื้อแล้วว่าสิเฮ็ดเตาอันนี้นะ
เอาบ่แล้ว
ยังบ่แล้วพี่น้อง
มีแต่ไฟ มีแต่เวียก
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดอันใหญ่ให้มันแล้วบาดเดียวโลดนี่
เมื่อยก่อ
เออ แล้วก่อน้อยๆ แน่ ใครแน่เนาะ มันจั่ง
อันก่อผู้เดียวนะ เพื่อสิเละออก ถ้าจะก่อสอยมาเด้อพี่น้องเอ้ย หับเสมอ
หับเสมอว่าซั่น FC ฝากมาถาม แม่มี่น่ะมีแฟนแล้วบ่หรือยังว่าซั่น มาฟังคำตอบจากแม่มี่พี่น้องว่าเพิ่นสิตอบจั่งใดพี่น้อง ครูอัมก็ตอบแทนบ่ได้เนาะ มาฟังคำตอบเพิ่นจากปากเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิตอบแบบใดเนาะ มีหรือบ่มีก็เตรียมลุ้นเตรียมฟังนำกันพี่น้อง เพราะว่าครูอัมก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
บ่ ครูอัมก็บ่ฮู้จัก
แม่น บ่ฮู้เด้อพี่น้อง
เอาจากใดเนาะจะเอามีหรือบ่มีเนาะ เนาะ
คันว่าแม่มี มีนะมีหยัง
มีอยู่พี่น้องเอ้ย
มีอยู่ว่าซั่น
ก็เนาะเพิ่นก็จังได๋เพิ่นจะคือบ่มาซอยเพิ่นก็เวียกเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อแสดงว่ามีแฟนแล้ว
ตื่นสมาก็เวียกไผเวียกมันพี่น้องเอ้ย
โอ้ มีแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดคนเดียวเลยเตาก็ได้
ก็ตื่นสมาก็เวียกไผเวียกมันพี่น้อง
แม่น กระแจกกระจายเนาะกันไป
คัน ปั้นคนบ่หลายก็ปั้นกันเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็
อืม อืม มีลูกแล้วบ่หรือยัง
มีลูกสาวก็มีลูก้ชายก็มี
โอ โอ้เพิ่นมีทั้งลูกสาวลูกชายพี่น้อง
แม่นลูกไปเขาโรงเรียนพี่น้อง
ลูกเขาโรงเรียน
คือนางนี่ไปเขาโรงเรียนพี่น้อง
ห้องได้แล้วนางมีนะเนาะ
ของมหาเลย
เออลูกสาวเพิ่นอยู่ห้องม.5แล้วพี่น้อง
ใหญ่แล้วพี่น้อง
เป็นสาวแล้ว
สาวเลยครับ สมาก็เนาะก็ ก็แล้วเด็กๆก็ตื่นสมาก็เตรียม โตไป งามโรงเรียนตื่นสมาก็
แม่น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 
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในเฮือนหั่นแหละพี่น้อง
อืม
นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮือนให้พ่อให้แม่หั่นแหละแล้วก็แล้วแล้วก็
อื ม
ไปห้องหำโรงเรียนเนาะ
อืม
มื้อเดี๋ยวไปโรงเรียนก็ลำบากนะพี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าระวังตัวเองอะนะ
แม่นแม่นแม่น
ระวังตัวเองใส่ผ้าปิดปากตลอด
แม่น
ก็ เนาะระวังก็จักสิระวังได้ส่ำใดแนวตาบ่เห็นพี่น้อง
แม่น
แนวตาบ่เห็นเขามาคืองัวควายนี่สิพบได้
<laughs>
แต่ละปีเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดทานนะเฮ็ดนั่นนี่แหละแต่ละปีนะ เฮ็ดอยู่คู่ปี
อืม อืม
เฮ็ดไว้ยามแล้งนะ
โอ
มันยามพ้นนะก็
้
ยามพ้นเฮาจังบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดลำบากนะยามพ้นนะพี่น้อง
แม่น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 
ยามพ้นนั่นก็
ดังก็ดังยากเนาะ
ดังก็ดังยากเฮ็ดลำบากเพราะว่าฝนตกพี่น้อง
แม่นคันเฮาบ่ขังอีหลีก็บ่ได้ เพราะว่าดินทรายเนาะมันเหนื่อย
แม่น
ก่อก็ก่อยาก
จักอันใดจะก่อเตาจักอันใดจะเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนพี่น้อง
อืม
เฮ็ดปานนี้นะยังพอแต่สำนี้ชีวิตของแม่มีพี่น้อง
มันเป็นอะไร
แบบ พอแต่สำนี้
<laughs>
บ่อยากกุ้มว่าซะ
เออ นี่ทานเพิ่นพี่น้อง
บ่อยากกุ้มอยู่กุ้มกินบ่อยากกุ้มลูกกุ้มผัวหั่นแหละพี่น้อง
อืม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 
บ่จะกุ้มครอบกุ้มครัวแหละพอแต่ ยุบหน้า วิดหลังหั่นแหละ
อืมอืม ฟังคำตอบของแม่มี่แล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ว่าแม่มี่เนี่ย มีแฟนและบ่เพิ่นมีแล่้วลูกก็สองคน้
แม นพี่น้องมีแล ว
เป็นสาวแล้วเรียนอยู่ม.5แล้วลูกกกก็ได้ เนาะ ลูกผู้ที่สองก็ห้องใด
ห้องหม้อเลยพี่น้อง
ห้องมแล้ว เนาะม.1เนาะ
แม่
ม.1ลูกชายก็ได้ ทรายแม่มีพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งก็ได้พี่น้อง อยู่ซ่องเพิ่น ซ่องแม่มีพี่น้อง กดเข้าก็ได้ เพิ่นก็มีซ่องคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็สุดท้ายก็ลางเทื่อก็บ่เห็นเนาะ ลูกสาวกับลูกชายก็เขาเนาะ ลางเทื่อก็ไปโรงเรียนนั่นแหละพี่น้อง แม่มีก็เพื่อสิได้ถ่ายคือพี่น้องเห็นแหละ แต่คือจะมาก็เฮ็ดเวียก เพื่อกินข้าวกินน้ำได้แล้วก็
เฮ็ดเวียกก็ถ่าย ขาตั้งกล้องบ่มีบ่
จักอันใดสิไผมาจับให้เนาะพี่น้อง
ขาตั้งกล้องเพิ่นบ่มีพี่น้อง
แม่น ขาตั้งกล้องก็ยังบ่ได้ซื้อ
บ่มีขาตั้งกล้องพี่น้อง
เพราะว่ายังแบบว่าซ่องก็หากะตั้งพี่น้อง ยังก็เลยยังบ่ได้เตรียมพร้อมทุกอย่าง
บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือคำตอบจากแม่มีพี่น้อง ตื่นเช้ามาเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะ
เช้ามาก็คือเห็นนี่พี่น้อง แต่ละมื้อ บ่ได้เฮ็ดอันนี้ก็ไปหาอยู่หากิน
วันนี้
เฮาต้องได้เฮ็ดเวียกเนาะ
แม่น วานนี้ก็ไปหาอันแมงซอน
วานก็ไปหาแมงซอน
แม่น
เป็ด ตำตื่นเช้ามาก็ไปหดสวน หดสวนแล้วขึ้นมากินข้าว กินข้าวมาแล้วก็ไปหาแมงซอนพี่น้อง หากิน
บ่ได้อยู่ได้เซาเนาะ แม่น อันนั้นคือชีวิตเนาะ วิถีชีวิตของคนเฮา คนลาวเฮานี่แหละ
คนเฮาคันบ่หาก็บ่ได้กิน
แม่นๆๆ เพราะว่าเฮาอยู่บ้านนอกคอกนา ก็ยังดีเด้ ยังมีบ่อนหาเนาะ
คันว่าสินั่งอยู่ซื่อๆ ก็พี่น้อง
จักสิกินหยังอยู่หยังเนาะ
จักสิอิหยัง
แม่น เฮาไปหานั่นคะแน่ จากหยังก็หากินสบาย สบายอย่างหนึ่งอีก คันสิซื้อผัดบ่มีตลาดที่เด้ ตลาดเขาก็บ่แล่นบัดนี้
แม่น ซื้อก็ได้
<laughs>
ซื้อก็บ่มีเงินซื้อ
ก่อเตา
หาก็บ่ได้หา ไม่ได้ค่าฟืนค่าไฟก็มาปีก็พอ
แม่น
คันมีฟืนหลายเนี่ยก็ได้เงินเลยเนาะ
จกนี่จักเทื่อ จักสอบต่อเทื่อ เท่านี้
เทื่อละนั้นแหละ
เออ สามสอบปลาย
แม่น
เทื่อหนึ่ง เตากับเตาน้อย ส้มเตาน้อยหั่นแหละเนาะ
เฮ็ดเพื่อนั่นแหละ เพื่อซากุไรเด้
ดังนำกัน เพิ่นน่ะเป็นเอื้อยของสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย แม่มีน่ะเนาะ เพิ่นเป็นเอื้อยของสาวบัวไล สาวบัวไลน่ะเป็นน้องของเพิ่น เพิ่นเป็นเอื้อยเนาะ มีลูกสองคน มีลูกสาวแล้วก็ลูกชาย ไผอยากฮู้หยังกะคอมเมนต์มาได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิหาคำตอบ
ถามโลด
มาตอบให้ แม่นพี่น้อง
ถามแม่มีโลด
แม่น ถามได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาฟังจากปากแม่มีเลยเนาะ
กะถามกะเนาะ แนวตอบได้ก็ตอบแหละ
แม่น
แนวใดเฮาตอบบ่ได้เฮาก็บ่ตอบ
แม่น
หากบ่มี แม่มีบ่มีความลับดอก
แม่น
หากคือสิถามแบบแนวใดแม่มีก็คือสิตอบได้
แม่น เพราะว่าแม่มีเนาะ มีลูกสาว มีลูกชาย ลูกสาวน่ะเฮียนอยู่ ม.5 ลูกชายเฮียนอยู่ ม.1 เป็นหยังแม่มีคือยังงามแท้ หึ ใส่หยังคือว่างามแท้
นี่ธรรมชาติพี่น้อง
ธรรมชาติ เบิ่งเพิ่นก็บ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวเนาะ
แม่นพี่น้อง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติพี่น้อง
งามก็งามแบบธรรมชาติพี่น้อง
กะแม่มีกะว่าพูดว่าอันนั้นกะเนาะ ลูกก็จนใหญ่ส่ำแม่นั่นแหละ
แม่น แต่ลูกขาวเด้ ลูกน่ะ
แม่นเนาะ
แม่ก็ขาวคือกันพี่น้อง <laughs> หากบ่เท่าลูกพี่น้องเอ้ย
กะคันพี่น้องเห็นก็ อ่ะ ไผเป็นแม่เป็นลูก
แม่น เอา เพราะว่าระยะห่างพี่น้อง มีหยังถามมาได้พี่น้อง เดี๋ยว
มีหยังก็ถามมาได้
แม่น
คอมเมนต์มาได้ลูกพี่น้อง
แม่น คอมเมนต์มาได้พี่น้องเนาะ
แม่มีตอบ
แล้วเฮาสิตอบให้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะ เฮาก็บ่เว้าหลายห่าง เฮาสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์พี่น้อง ช่องแม่มีนำพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มีเด้อพี่น้อง
จ้า ช่องครูอัมพร้อมพี่น้อง จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สบายดี